สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทาทา ยังอุ้มลูกชายหาหมอด่วนไวรัสลงกระเพาะอาเจียนหนักมีเรื่องให้บีบหัวใจคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักร้องสาวอมิตา ทาทา ยังสุดๆหลังน้องเรลูกชายสุดที่รักไม่สบายและอาเจียนหนักจนต้องอุ้มส่งโรงพยาบาลแต่เช้าตรู่ทั้งนี้ทาทาได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า 6 โมงเช้าวันนี้นาฬิกาปลุกแม่เป็นเสียงออกจากพี่เรหลังจากนั้นก็อาเจียนอีกหลายครั้งแม่เลยตัดสินใจพามาโรงพยาบาลดีกว่าสรุปไวรัสลงกระเพาะตอนแรกคุณหมอให้ลองทานยาดูก่อนแต่ไม่ถึง10 นาทีก็อาเจียนออกมาอีกเลยโดนฉีดยาไป1 เข็มตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะคุณหมออนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้สู้ๆคนเก่งของหม่ำมี่ I love you ก่อนจะอัปเดตอีกรอบว่าในที่สุดก็แอดมิดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ